ครับวันนี้ ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์วันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาพยากรณ์ดวงชะตาพาดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลย์ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 ตุลาถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน นะครับสำหรับ เดือนที่แล้ว นะครับชาวราศีตุลย์ อาจจะมีปัญหามีอะไรติดขัดมากมายแต่เดือนนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวต่างๆนะครับซึ่งในเดือนกันยามีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาววันที่ 2 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ วันที่ 10 ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นตำแหน่งที่เป็นนิจ เป็นทันทปติก็คือให้โทษวันที่ 17 ดาวอาทิตย์หรือดาวหนึ่งนี่นะครับย้ายเข้าสู่ราศีกันให้คุณในตำแหน่งนรเกณฑ์วันที่ 19 ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุล วันที่ 29 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ และดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเพราะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาลัคนาราศีตุล คือตั้งแต่ ปีที่ผ่านมานะครับวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2562 ถึงวันที่ 10 กันยายน 2563 ดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนศุภะส่งผลให้ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่เป็นเป้าหมายโครงการต่างๆโปรเจกต์ต่างๆของคุณมีปัญหาติดขัด นะครับการเจรจาไม่สำเร็จคนอื่นทำให้เสียเครดิตบริวารคนรอบตัวทำให้คุณลำบากทำให้คุณผิดหวัง แต่หลังจากวันที่ 10 กันยายน 2563 เป็นต้นไป ดาวราหูย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นมรณะกับดวงชะตา จะส่งผลให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเปลี่ยนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้ติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศ นะกับชาวต่างชาติกับชาวต่างประเทศสำหรับคนที่เป็นเจ้านายเจ้าของธุรกิจ ลูกน้องบริวาร อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่ไม่ได้อยู่กับคุณหรือมาอยู่กับคุณแค่ชั่วระยะหนึ่งเขาก็เปลี่ยนไปทำงานอื่น นะโดยผลงานส่วนใหญ่ ในช่วง เดือนกันยานี้ของชาวลัคนาราศีตุล จะเกิดจากการลงมือทำของตัวเอง จะเกิดจากการปฏิบัติของตัวเองเท่านั้น นะครับและชาวราศีตุลต้องระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย คุณจะต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพสังเกตสุขภาพตัวเองว่าแข็งแรงอยู่ไหม นะครับและในวันที่ 19 กันยายนถึง 2 ตุลาคมดาวพุธโคจรเดินหน้าเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งอุจจาภิมุขจะส่งผลให้ชาวราศีตุลเป็นคนพูดจาปากหวานพูดจาดีมีวาทศิลป์ นะครับซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่จะไปสัมภาษณ์งานเพราะช่วงนี้งานก็หายากอยู่แล้วเศรษฐกิจไม่ดีงานหายากเพราะนั้นเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่คุณไปสัมภาษณ์งานคุณไปเจรจา ติดต่องานจะทำให้คุณได้งาน นะครับเพราะการพูดการเจรจาของคุณ ซึ่ง เมื่อดูภาพรวมไปแล้ว เราก็มาดูด้านแรก นะครับ ด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีตุลนี่นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีตุลคือดาวอังคาร ไปสถิตในราศีเมษเป็นเกษตรร่วมกับดาวมฤตยู และในวันที่ 10 กันยายน 2563 ดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ซึ่งปกติแล้วเมื่อดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีใด จะส่งผลไม่ดีกับราศีนั้น แต่สำหรับชาวราศีตุล พื้นฐานดวงของคุณที่ผ่านมาคุณก็มีปัญหาดวงคุณไม่ดีเท่าไหร่นะครับในช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเมื่อดาวราหูย้ายเข้าเรือนมรณะมันไม่ดีพอมาเจอกับ ดวงของคุณที่ไม่ดีอยู่แล้วไม่ดีสองอันมาเจอกัน มันกลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือส่งผลให้เกิดผลดี ทำให้เจ้าชะตาในเรื่องของการเงินของชาวราศีตุลนี่นะครับ การเงินเกิดความคล่องตัว นะครับ จากที่มันติดขัดมีปัญหาจากเดือนที่ผ่านมา หลังจากวันที่ 10 กันยายนการเงินจะมีความคล่องตัว การเงินไหลลื่น มีโอกาสมากที่คุณจะได้ เปลี่ยนแปลง นะครับ เปลี่ยนแปลงงานในทางที่ดีขึ้น นะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่ชาวราศีตุลนะครับ ในช่วงนี้คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจทำโครงการต่างๆ โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนายหน้า หรือพ่อค้าคนกลางที่มันมีการติดต่อเจรจาสื่อสารนี่นะครับ หรือการลงทุนกับหุ้นส่วนกับคู่รักของคุณจะทำให้เกิดผลดี ส่วนเรื่องโชคลาภ ดาวอาทิตย์สถิตในภพลาภะเป็นเกษตรส่งผลให้โชคลาภของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับรางวัลหรือถูกรางวัลหรือ มีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งตอบแทน นะครับ เป็นของรางวัลกลับมา อันนี้คือด้านการเงินและด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลด้านที่ 1 ด้านที่2นะครับสำหรับการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีตุลคือดาวจันทร์ไปสถิตในภพอริและในเรือนการงานมีดาวศุกร์อยู่ในเรือน เป็นตำแหน่งราชาโชค ดาวศุกร์นะครับอยู่ในราศีกรกฎในตำแหน่งการงานที่มีตำแหน่งราชาโชค จะส่งผลให้การงานไหลลื่น นะครับ การงานไหลลื่นและ หลังจากวันที่ 10 ดาวราหูย้ายนี่นะครับ จะส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงงานเพราะดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ จะส่งผลให้คุณมีการเปลี่ยนแปลงงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อค้าขาย กับชาวต่างชาติกับชาวต่างประเทศ หรือถ้าเป็นนายหน้าจะทำให้ผลดี นะคุณจะได้ผลดี นะครับ เพราะในวันที่ 19 กันยา ถึงวันที่ 2 ตุลาดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งที่เป็นอุจจาภิมุขคือจะทำให้ชาวราศีตุลนี่ เป็นผู้มีวาทศิลป์ ในการเจรจาในการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นการทำมาค้าขายการติดต่อสื่อสาร เมื่อคุณเป็นนายหน้าหรือคุณติดต่อค้าขายเจรจากับชาวต่างชาติกับคู่เจรจา มันจะเป็นผลดีกับคุณ นะครับ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะครับส่วนคนที่หางานสมัครงาน หรืออยู่ในช่วงที่สัมภาษณ์งานช่วงนี้เหมาะอย่างยิ่งที่คุณจะไปสัมภาษณ์งาน แล้วมันจะทำให้คุณได้งานเพราะวาทศิลป์การเจรจาของคุณในช่วงนี้นะครับส่งผลอย่างมากนะครับส่งผลอย่างมาก สำหรับเรื่องการงานเพราะว่า ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับการหางานมันยากเพราะนั้นโอกาสดีโอกาสเหมาะสมที่คุณจะไปสัมภาษณ์คุณจะไปหางานนี่ นะครับเดือนกันยานี้ ของชาวลัคนาราศีตุลคือการพูดการเจรจา มาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับการเจรจาสื่อสารมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณเอาไปใช้ในการที่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับสำหรับในด้านการงาน ต่อมาด้านที่3คือด้านของความรัก ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ คือดาวอังคารสถิตในราศีเมษเป็นเกษตรร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งปกติแล้วดาวมฤตยูจะส่งผลต่อความรักน้อยมาก นะไอเรื่องความรักนี่ดาวมฤตยูจะไม่ค่อยส่งผลแต่จะไปส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ฉะนั้นแล้ว ดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษ ร่วมกับดาวมฤตยูเพราะนั้นมันจะข่มให้ดาวมฤตยูนี่ไม่มีส่งผลอะไรหรอกนะส่งผลก็ส่งผลน้อยในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้น คนโสดคุณจึงมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาส นะครับได้เจอเนื้อคู่เพราะบุญวาสนาจากอดีตชาติของคุณบุญเก่ากรรมเก่าที่คุณได้ทำร่วมกันมาทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้พบเนื้อคู่พบคนรักสำหรับคนโสดชาวราศีตุล ส่วนคนมีคู่ มีครอบครัวแล้วชีวิตคุณมีความสุขแน่นอน แต่ คุณต้องระวังว่ามันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกเข้ามาทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ คือจากเรื่องเล็กๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณคุยกันกับแฟนกับคู่ครองของคุณ กับคนในครอบครัวคุณต้องพูดด้วยเหตุด้วยผล ถ้าคนหนึ่งเป็นไฟมาคนหนึ่งต้องเป็นน้ำเพื่อไปคอยชโลมคอยพรมคอยทำให้ไฟมันค่อยๆดับลงไป นะครับเพื่อให้ปัญหาที่เกิดขึ้นมันสามารถผ่านพ้นไปได้ชีวิตครอบครัวมันก็จะ ผ่านไปมันก็จะมีความสุขมีความ ราบรื่นนะครับอันนี้คือความรัก ของชาวลัคนาราศีตุลสรุปแล้ว นะครับสรุปแล้ว ด้านการเงินถือว่ามีความคล่องตัวราบรื่นการงาน มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตำแหน่งในทางที่ดีขึ้น หรือคนที่สัมภาษณ์งาน คุณอาจมีเกณฑ์ที่จะได้งานเพราะการเจรจาวาทศิลป์ของคนส่วนความรัก คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเนื้อคู่ส่วนคนมีคู่ชีวิตมีความสุขแฮปปี้ แต่ระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆจะทำให้เกิดปัญหาอันนี้คือดวง ของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายน 2563 ส่วนมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ของชาวลัคนาราศีตุลนี่นะครับ มันจะตรงกับคำพยากรณ์มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญที่ท่านทำกรรมที่ท่านก่อ มันจะส่งผลในด้านบวกหรือด้านลบ ถ้าท่านทำกรรมดีมา มันก็จะส่งผลในทางที่ดี ถ้าท่านกรรมทำไม่ดีทำกรรมที่ไม่ดีมันส่งผล มันก็จะทำให้ชีวิตท่านช่วงนี้เกิดมีปัญหาติดๆขัดๆแต่สิ่งทุกอย่าง มันสามารถบรรเทาได้ ด้วยการทำบุญ บุญอะไรล่ะ บุญกับพ่อกับแม่ บุญกับผู้มีพระคุณก่อน พระอรหันต์ในบ้านก่อน เมื่อทำให้ท่านมีความสุขอยู่ดี สบาย อยู่กินอิ่มนอนหลับ พาไปเที่ยวพาไปทำบุญทำให้ท่านมีความสุข ชีวิต ของคุณ จะได้ดีเพราะพ่อแม่ เพราะบุญบารมีคำอวยพรของพ่อของแม่มาหนุนดวงท่าน ทำให้การเงินการงานของท่านมันจะเป็นไปได้ด้วยดีในเดือนกันยายนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอให้ชาวราศีตุลตลอดเดือนกันยายน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าที่การงานการเงิน มีโชคมีลาภขอบคุณและสวัสดีครับ